สั่งเลย <laughs> เขาจะยกขาทำท่าน่ารักไว้ตลอดโอ้นี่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 โอ้ทั้งขาหลังทั้งหมุนงวงนี่ค่ะแม่แม่นี่น้องมินนี่เท่านั้นโอ้
อาจารย์ก่อน
ยกขาสูงมากขอบคุณค่ะน่ารัก
บทยาว
ไอ้เยอะบทยาให้แม่แม่ฟังด้วยค่ะสายยางอาบน้ำให้ลูกค่ะแม่แม่
เว้ย
เออนี่น้องนางรับต่อแม่แม่ดูสิคะเขาจะรู้จังหวะกันด้วยนะคะมองทันไหมเอ่ยเมื่อกี้ค่ะแม่แม่สวัสดีค่ะแม่แม่ได้กล้วยมาเต็ม
ดึง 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 ดึงดึงดึง
เอ่อ
ดึงดึง
เต็มอะไรเต็มกะละมังเลยนะคะขอบพระคุณคุณยายแนน
ดึง ดึงงัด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 
<laughs> ดูพ่อแสนดูลูกนางค่ะแม่แม่ไม่มีใครยอมใครดูพ่อแสนคือนั่งลงเองเลยนะคะนี่คือตกมันอยู่นะคะ
งัดงัด
ถ่ายคลิปวิดีโอ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดูค่ะงัดทางงัดเต้นเองนอนลงเองเลยทางนู้นก็ไม่ได้ยอมนะ
งัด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 
เออเดอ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 เดอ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 โอ้ทางนู้นหมุนโอ้โห
งัด
ทางนู้นก็หมุนทางนี้ก็งัดทางงัดค่ะแม่แม่อุ้ยหนูน่ารักเลยหนูน่ารักเลยพ่อจ๋า
โอเค
<laughs> ดืนดืนเน
โอเค
ยนะคะ ขอกราบขอบพระคุณคุณยายแนนมากๆเลยนะคะคุณยายคนสวยของลูกๆนะคะคุณยายสนับสนุนส่งเอ่อส่งส้มมาให้ทุกปีเลยนะคะแม่แม่สดใหม่จากสวนอร่อยมากเลยนะคะหวานฉ่ำช้างว่าถูกใจแล้ว โอ้ยกรีดเสียงดังด้วยกรีดเสียงดังด้วย โอ้หนูอ่อนๆค่ะพ่อจ๋า โอ้ยเอ็นดูจังเลยนะคะแม่แม่ความเต้าหนูน้อยเพิ่มวิตามินซีกันหน่อยค่ะนี่อ่าส้มนี้ปอกเปลือกทุกลูกแล้วนะคะสำหรับแม่แม่ท่านใดที่อาจจะสงสัยน้องนิกให้เขากินในเอ้ยขออภัยค่ะให้เขากินแบบแบบไม่ปอกเปลือกได้ไหมถามว่ากินได้ไหมกินได้นะคะแต่น้องนิกก็กลัวว่าอาจจะมีแบบ อ๋อดูยกขาสูงมากน้องนาง <laughs> อาจจะมีแบบอู้ยกขาหลังด้วยนี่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 
ปล่อยมือมาแรงลูกมันจะโดนพ่อลูก
<laughs> หมุนงวงยกขาหลังด้วยนะคะแม่แม่นะคะคือถ้าถ้ากินกับเปลือกน้องนิกก็กลัวว่าอาจจะมีแบบสารต่างๆเนาะแม่แม่ขาก็เลย ให้เขากินแต่แบบปอกเปลือกตลอดเลยนะคะอันนี้ก็ประมาณสองหรือสามกิโลได้อยู่ค่ะเต็มกะละมัง
มาตรงนี้เรามา
กะละมังนี้ของเรานะคะ
งัด
ดึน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 โอ้ พ่อยังไม่ได้สั่งเลย
งัด
<laughs> เขาจะยกขาทำท่าน่ารักไว้ตลอดโอ้นี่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 โอ้ทั้งขาหลังทั้งหมุนงวงนี่ค่ะแม่แม่นี่น้องมินนี่เท่านั้นโอ้
อาจารย์ก่อน
ยกขาสูงมาขอบคุณค่ะน่ารักด้วยค่ะน่ารักหรือยังคะ
น่ารักด้วยเถอะน่ารักเนี่ยน่ารักก่อน น่ารักสูงๆก่อนน่ารัก
น่ารักทำยังไงน่ารักเอ้ยเนาะขอบพระคุณคุณยายแนนเป็นอย่างสูงเลยนะคะคุณยายท่าน
นั่งลงก่อนนั่งลงก่อนนอนก่อนนอนก่อน
เอ่อฝาก
นั่งลงก่อนนอนก่อน
อู้นั่งลงด้วยเหรอ
นอนก่อนนอนนอนก่อน
อ่อนๆอยากกินส้มค่ะแม่แม่คือส้มเนี่ยรสชาติหวานฉ่ำเลยนะคะคุณยายรู้ใจเด็กๆเหลือเกินค่ะ
ตึ้งเครื่องก่อนนอนหลับตึ้งเครื่องนอนหลับ
เอ อดูพ่อแสนพ่อแสนไม่ยอมพ่อแสนจะกินด้วยอีก <laughs> น้องนิกแบ่งให้เขากินทุกวันนะคะแม่แม่วันละสองกิโลวันละสามกิโลนะคะก็อยากให้เขาได้โอ้ดูยกกัน <laughs> เอ้ยกลัวไม่ได้กินค่ะแม่แม่เออก็แบ่งแบ่งปันกันเนาะค่ะ แบ่งให้เด็กๆได้กินทุกวันนะคะ วันละสองโลวันละสามโลค่ะ คุณยายส่งมาน่าจะ ยี่สิบกิโลได้เลยนะคะ แม่แม่เพราะว่าลังใหญ่มากส่งคุณยายส่งมาให้สองลังนะคะฉ่ำๆเลยค่ะ น้องนิกก็แอบกินด้วยแหละนะคะ สารภาพเลย เพราะว่าอดใจไม่ไหวชิมดูแล้วอร่อยมากนะคะ แม่แม่หวานฉ่ำจริง ๆนะคะ ขอบพระคุณคุณยายที่เมตตาเด็กๆทุกทุกปีนะคะ น้องนิกขอให้คุณยายแนนและครอบครัว และก็คุณยายทวดนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆตลอดปีตลอดไปเลยนะคะ กินกะละมังบ่ได้เด้อลูกเด้อ <laughs> กินกะละมังไม่ได้นะคะ
พ่อแกให้ก่อนแป๊บนึง
เออเดี๋ยวพ่อแกะให้
เออแล้วไกล
เออระหว่างที่พ่อแกะนะคะ น้องนิกก็จะ มาอัปเดตพ่อแสนสักหน่อยนะคะสำหรับวันนี้อากาศหนาวมาสองวันค่ะแม่แม่เมื่อวานกับวันนี้นะคะ เดี๋ยวรอดูวันต่อไปว่าจะหนาวหรือเปล่านะคะ พ่อแสนสุขก็ยังตกมันหนักเหมือนเดิมค่ะแม่แม่อากาศหนาวแต่ช่วงเช้าพอช่วงเย็นร้อนแบบนี้เลยค่ะ แดดเปรี้ยงเลยนะคะ ค่อนข้างที่จะ ไม่รู้อากาศค่ะตอนนี้ <laughs> เดาสภาพอากาศไม่ถูกเลยนะคะแม่แม่ อ่า ส่วนลูกนางแฮปปี้ดีมีความสุขทุกวันนะคะ ตอนเย็นก็พาเขาออกไปเดินเที่ยวบางทีน้องนิกก็มัวแต่ป้อนข้าวน้องพราว ไม่ได้ไปถ่ายวิดีโอมาให้แม่แม่ชม แต่ว่าเขาก็ออกเดินทุกวันนะคะ แม่แม่อาจจะไม่ได้เดินไกลมาก แต่ว่าก็เดินแถวนี้เดินทุกวันเดินเข้าในหมู่บ้านบ้าง ในศูนย์คดบ้างนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นเวลาที่น้องนิกป้อนข้าวน้องพราวก็เลย ไม่ค่อยได้ ถ่ายวิดีโอมาให้กับคุณพ่อคุณแม่ชมนะคะ เดี๋ยวรอตาอ้วนเขาสอนน้องช้างเสร็จเนาะได้ช่วยกันป้อนข้าวลูกเสร็จเร็วฝากลูกไว้กับคุณย่าสักแป๊บหนึ่งนะคะ ไปถ่ายลูกนางนะคะอ่าอย่างนั้นจะได้อยู่ค่ะแม่แม่เดี๋ยวคอยนิดนึงนะคะ ภารกิจภาระใจพ่อแม่บ้านนี้เยอะเหลือเกินค่ะ <laughs> วิถีพ่อแม่ลูกอ่อนนะคะ แม่แม่ค่ะ เดี๋ยวน้องพราวโตกว่านี้ฝาก คุณย่าได้แบบ นานๆหน่อยนะคะ ก็ เดี๋ยวได้ถ่ายแบบเต็มที่เลย แต่ว่าตอนนี้เขายัง คือเขาก็โต ในระดับหนึ่งแล้วแหละเนาะค่ะแม่แม่เลยจุดเบบีมาแล้ว แต่ว่าก็อยากให้สักขวบหนึ่งขวบกว่าก่อนอย่างเงี้ยค่ะ อีกสักสองสามเดือนนะคะ ตอนนี้ก็เพิ่งจะเก้าเดือนเข้าสิบเดือนก็ยัง เบบีอยู่เลยเนาะค่ะแม่แม่นะคะ ก็เลยว่าเดี๋ยวขอกว่านี้หน่อยแล้วกันเนาะค่ะ อ่า เมื่อวานเอ้ยเมื่อคืนนะคะ แม่แม่เมื่อคืน น้องนางกับพ่อแสนนะคะ พากันหยอกกันทั้งคืนค่ะ หน้าตาจะไม่ค่อยสดใสเลยนะคะ วันนี้เพราะว่าไม่พากันนอนค่ะแม่แม่ เอฟ ซี อันนี้แม่นิกฟ้องแม่แม่ เอฟ ซี แล้วนะ น้องนางกับพ่อแสนนะโอ้ดูพุง แม่แม่ดูพุงเต้าเด็กน้อยค่ะ เพราะว่าเด็กน้อยพากันหยอกกันทั้งคืนค่ะ ถามว่าทำไมเขาถึงรู้นะคะ ถ้าช้างหยอกกันน้องนางเขาจะร้องเสียงแอะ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 ค่ะ หยอกกันดึงขนหางกันดึงหูดึงงวงกันทั้งคืนนะคะ แม่แม่แต่ว่าไม่ได้ทำร้ายกันนะคะ คือหยอกกันนะคะ ไม่รู้เขาเอ่อเอาแรงมาจากไหนนะคะ หยอกกันทั้งคืนจริงๆค่ะ เพิ่งจะได้พากันนอนช่วงประมาณตีสองนะคะ โอ้โห น้องนิกว่าเอาละลูกๆ ตื่นเช้ามางัวเงียกันแน่เลย เพราะว่า นอนน้อยนะคะ แม่แม่นอนน้อยพ่อแสนก็นอนน้อยนะคะ <laughs> คือด้วยความที่แบบว่าเขาหยอกกันนะคะ แม่แม่เหมือนหยอกกันแล้วหยอกกันตะเลิดอย่างนี้นะคะ พอหยอกกันตะเลิดเสร็จปุ๊บก็ เออ อย่างที่ทุกท่านเห็นเออดูว่าพ่อมาแล้วค่ะพ่อมีของกินมาแล้วพอมีของกินมาแล้วใครหันมาก่อนได้กินก่อนนะจ๊ะ <laughs> ทางนี้ไม่ต้องสั่งค่ะหมุนไว้เลยค่ะ
งัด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 
เออเดอดูค่ะแม่แม่ดูค่ะ
งัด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 
อ่ะเด้องัดทางงัดทางงัดทางงัด
งัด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 
งัดทาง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 โน้นย่อแล้วค่ะเออทางนี้น่ารักเอาท่าจบเลยพ่อจ๋า
เออ
<laughs> อุ้ยไม่ต้องไปเสียเวลาเต้นท่านู้นท่านี้นะคะ เอาท่าจบเอาท่าที่ได้กินเลยนะคะแม่แม่ เอฟ ซี ลูกนางนี่ฉลาดมากนะคะ คือเขาจะทำแบบพ่อแสนก็ทำได้นะคะ แม่แม่ทำได้หมดเลยนะคะท่าทางของเขาแต่ว่าไม่ทำนะคะ เอาอันจบนี่เลยค่ะ ที่ที่ได้กินเลยนี่แหละนะคะ
ดึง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 จับกันจับกันดึง
น่ารักลืมสับขาหรือยังคะเอาดูเอาดูขาหลังขาหลังอุ้ยขาหลังพิฆาตหลังพิฆาตหลังพิฆาตเออเออเออ
ดึงบนบน ขา เอาซ้ายเข้าซ้ายซ้ายเข้าซ้ายเออเออ เออ เออเออเออ
ดึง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 
ดึงเออ บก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 
ดูขนายน้อยๆค่ะแม่แม่ อันนี้เรียกว่าขนายนะคะถ้ามีกับช้างทางเพศเมียอันนี้พ่อจ๋าเอาเอาอันนี้เลยนี่นี่นี่ถ้าจบนี่
เออเออบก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  เออ อันไหนอ่อนๆยังไง กรีดก่อนกรีด
<laughs> กรี๊ดด้วยลูก
ไอ้บทยายังไงบทยายังไงลืมยัง
เออบทย่ายังไงเสียงบทย่าค่ะ
เอาบทยาก่อนเอาบทยาก่อน
บทย่าด้วย
ไหนบทยายังไงบทยาก่อน
<laughs> บทย่าทำยังไงลืมหรือเปล่าคะ
อ่ะบทยาก่อนไหนบทยาเออเออบทยาเออบทยาก่อนเออเออบทยาเออ
บทย่าทำยังไงเออเออ ไอ้เยอะบทย่าให้แม่แม่ฟังด้วยค่ะอันนี้เป็นเสียงบทย่าที่ลูกนางเขาเรียนเสียงจากข้างหลังบ้านของเรามีคอกวัวนะคะ พี่เขาจะบดหญ้าให้น้องวัวทุกวันนะคะ แม่แม่น้องนางได้ยินเสียงก็เรียนเสียงมาค่ะ ไม่ได้สอนนะคะ ไม่ได้สอนเขาทำของเขาเองนะคะ แล้วเราเห็นว่าเป็นท่าที่น่ารักยังไม่เคยเห็นช้างเชือกไหนทำเลยนะคะ ลูกนางทำท่านี้น่าจะเป็นเอกลักษณ์ของเขาอ่ะน่ารักอีกทีหนึ่งพ่อจ๋านะคะ
อ่า นั่งทำอะไร
ก็เลยยอเขานะคะแม่แม่ยอเขาว่าเออทำดีทำดีลูกพอเขาทำแล้วเราให้เขากินแล้วเขาจำนะคะ ว่าเขาทำนะถูกต้องแล้วน่ารักแล้วนะคะ
อาศัยตุ๊ดอาศัยตุ๊ดตุ๊ดอาศัยตุ๊ดตุ๊ด
โอเคจะ bye bye แม่แม่แล้วนะลูกนาง
เอาบนสูงนะบายบายก่อนบายบายก่อนสูงบนสูง
ดูดูนั่งค่ะแม่แม่ดูเอาขาขา
อ่ะสูงก่อน อ่ะสูงบาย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 เลยบายบายก่อนบายบายอ่ะบกบายบายก่อน
ขาหลังมาข้างหน้านะคะ เอาขาหน้าไปข้างหลังด้วยค่ะพ่อจ๋าบังออกขวาหน่อยพ่อจ๋าเออ
อ่ะบายบายก่อนบายบายก่อนเออบาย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 เลย
จะให้แม่แม่ดูท่านั่งลูกนางแล้วเขายืนแล้ว
บายบายบกมือเลยบกมือสูง
อุ้ยดูท่านั่งค่ะแม่แม่
อ่ะบกบกบก เออบาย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 เลย
เออเอ็นดูตาเด็กน้อยเอ
บายบายด้วยบายบายก่อนบายบายด้วยบายบายก่อนสูงบนสูงอ่ะบายบายเออบายบายเออ
ยน่ารักจังเล ย บายบายค่ะบายบายเอ
อ่ะบายบายเออบาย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 ดีก่อนบายบายเออ
อ
อ่ะขอบคุณค่าก่อน
นะคะขอบคุณค่าด้วยเอ๋ย
จ้าสวยๆด้วย
นี่ฝากแม่แม่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องอ้วนด้วยนะคะ
เอ๊ะ
ขอขอบพระคุณคุณยายแนนที่เมตตาเด็กๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปฝากแม่แม่กดไลค์กดแชร์ให้เด็กๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สายยางอาบน้ำให้ลูกค่ะแม่แม่ เออ นี่น้องนางรับต่อแม่แม่ดูสิคะ เขาจะรู้จังหวะกันด้วยนะคะ มองทันไหมเอ่ยเมื่อกี้ค่ะแม่แม่ นี่เป็น <laughs> ความน่ารักของลูกๆ อันนี้น้องนิกแอบถ่ายนะคะ ภาพอาจจะไม่ค่อยสวยอาจจะไกลหน่อยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ของ ลูกๆที่น่ารักมากๆเลยนะคะ ดู พ่อก็ตกมันอยู่หนักหน่วงมากเลยนะคะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้อีก เอาให้อีก หนูไม่เอาแล้ว หนูไม่อยากอาบน้ำนะขนาดเนาะ เออ โอ้ย กำลังให้พ่อแสงเขาดื่มน้ำนะคะ เราก็กำลังทำความสะอาดบ้านของลูกๆนะคะ หันมาเจอถ่ายพอดี <laughs> ทีแรกว่าจะถ่ายพ่อแสนเขาล้างตาเขาเองนะคะ เพราะเขาจะอาบน้ำเขาจะล้างตาล้างอะไรเขาเองนะคะ แม่ๆ แต่ทีนี้พอเรามาเห็นโมเมนต์น่ารักก็เลยเก็บมาฝากแม่ๆ พ่อๆ เอฟ ซี น้องมินนี่กับพ่อแสนสุขนะคะ ให้เห็นถึงความน่ารักของเด็กๆนะคะ เต้าอ้วนคนนู้นหนูไปหลบหลังเสาแล้วไม่อยากอาบน้ำ <laughs>
เอาวนลุงเก็บตัก